สวัสดีครับ พบกับผม Crazy Game ครับ วันนี้ผมไม่ได้มารีวิวเกมนะครับ แต่ผมจะมารีวิวตัวการ์ตูนตัวหนึ่งครับ ซึ่งตัวการ์ตูนตัวนี้ตอนนี้กำลังโด่งดังมาก เรียกว่าเป็นกระแส fever กันเลยทีเดียว นั่นจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากเขาคนนี้ไซตามะ หรือโล้นผ้าคลุมจากเรื่อง One punch man นั่นเองครับ ซึ่งตัวการ์ตูนตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยว่ามีประวัติความเป็นมาค่อนข้างที่จะธรรมดามากๆ โดยเริ่มจากไซตามะได้ตกงาน แล้วเขาก็กำลังเดินหางานอยู่ในเมืองเมืองหนึ่งครับ ซึ่งในเมืองที่เขาอยู่นี้มีชื่อเรียกว่าเมืองแซดครับ ในระหว่างที่เขากำลังเดินหางานอยู่นั้น ไซตามะได้เจอกับปีศาจปู ซึ่งปีศาจปูตัวนี้ได้กินปูไปเป็นจำนวนมาก จนได้กลายเป็นปีศาจปูนั่นเอง ผมว่าคนดูอาจจะงงนิดนึงครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าการ์ตูนเรื่องนี้เป็นการ์ตูนแนวแบบฮาๆแบบไม่ค่อยมีเหตุผลนิดนึงครับ ก็มันเป็นการ์ตูนนี่เนาะก็ต้องฮาเป็นธรรมดาใช่ไหม อ่ะมาต่อกันเลยดีกว่าครับ ซึ่งเจ้าปีศาจปูตัวนี้กำลังตามหาเด็กที่มีคางรูปตูด ฟังไม่ผิดหรอกครับ ไอเด็กคนนี้ที่มีคางรูปตูดจริงๆ คือแบบ ฮามากๆอ่ะดูหน้าเลยครับ เพราะไอเด็กที่มีคางรูปตูดเนี่ยมันเสือกไปวาดรูปหัวนมบนตัวปีศาจปู โดยใช้ปากกาเมจิแบบลบไม่ออก ซึ่งนั่นทำให้เจ้าปีศาจปูโกรธมาก ออกไล่ล่าตามหาเพื่อจะแก้แค้นมัน ปีศาจปูได้เจอกับไซตามะ แต่ดูเหมือนกับมันจะไม่ค่อยสนใจไซตามะเท่าไหร่ครับ เพราะว่ามันกำลังตามหาเด็กคางรูปตูดอยู่ ไซตามะเดินผ่านมายังสวนสาธารณะ เขาได้เจอกับเด็กที่มีคางรูปตูดพอดี ด้วยความที่พระเอกของเรานะครับ ในใจลึกๆข้างในเขามีความฝันว่าอยากจะเป็นฮีโร่ครับ จึงได้พยายามช่วยเด็กคางรูปตูดคนนี้ และได้ปราบปีศาจปูลงได้ครับ และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเป็นฮีโร่ของไซตามะครับ ตั้งแต่นั้นมาไซตามะได้พยายามฝึกฝนตัวเองมาโดยตลอด และได้ปราบปีศาจร้ายมาเป็นจำนวนมาก ซึ่งพลังของเขานั้นก้าวข้ามความเป็นมนุษย์ไปแล้ว แบบว่าโหดสุดๆนะครับ คือแค่ต่อยเพียงหมัดเดียวไม่ว่าใครก็แบบตายห่าหมดอะ แบบเวอร์มากๆครับ เชื่อไหมแบบเคล็ดลับการฝึกของเขานั้นไม่ได้ต่างจากคนทั่วไปเลย เพียงแค่วิ่ง 10 กิโล ซิทอัพ 100 ครั้ง squat 100 ครั้ง วิดพื้น 100 ครั้ง ทำทุกวันจนวันหนึ่งเขาได้สังเกตเห็นตัวเองว่าแบบเขาหัวแบบหัวล้านหัวโล้นไปแล้วอ่ะ นั่นอาจจะเป็นเพราะการฝึกของเขานั่นเอง และก็นี่เป็นเพียงประวัติย่อๆของไซตามะบุรุษผู้ต่อยเพียงหมัดเดียว อีกฝ่ายก็ถึงกับแพ้เลยทีเดียวครับ ถ้าอยากให้ผมรีวิวตัวการ์ตูนตัวไหนอีก คอมเมนต์กันมาได้เลยครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกด Subscribe กด like เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ